เขาขายอะไรบ้าง
น้ำหอมเรียกทรัพย์ กระเป๋าดักทรัพย์
อ่า
ชุดนอนสั่งสั่งจิต
ชุดนอน
ใช่ค่ะ
ชุดนอนสั่งจิตใส่ชุดนอนปุ๊บสั่งจิตเลยมึงจงรวย
ชุดนอนแห่งความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย
ความมั่งคั่งอันนี้อะไรนี่อะไร
น้ำหอม
น้ำหอมอะไร
น้ำหอมพลังงานหิน
พลังงานหิน
ในนี้จะมีพลังงานและมีหินอยู่ข้างใน
ใช่
แล้วช่วยอะไร
ช่วยให้เรียกทรัพย์ ช่วยให้เรียกเงิน ช่วยให้เรียกความสุข
อันนี้อะไรนี่อะไรนี่
กระเป๋าดักทรัพย์
คุณก็ซื้อใบนี้เท่าไหร่ฮะ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบผ้านี่เท่าไหร่
พันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบน้ำหอมขวดเท่าไหร่
พันห้าเก้าสิบ
นี่ชุดนอนขออนุญาตนะ
ห้าพัน
ห้าพันกว่าบาทชุดนอนนี่ห้าพันกว่าบาทนี่แป้ง
แป้ง
แป้งตบ
ปั๊มโบะ
เขาจะเรียกว่าแป้งชัมโบะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคาถาไหม
ให้คิดดีพูดดีพูดสิ่งแต่ดีๆเข้ามาหาตัวเงินเข้ามาทองเข้ามาออเดอร์เข้ามาร้อยเท่าพันเท่า
อืม มาไหม
อืม ไม่มา